สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังเรียนกันอยู่ที่หน่วยสนุกกับตัวเลขนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบขนาด และรูปร่างค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ
เลมอนลูกเล็ก เล็กเล็กเล็ก แต่เจ้าช้างมันตัวใหญ่ ใหญ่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 ผึ้งตัวเล็ก เล็กเล็กเล็ก รถบรรทุกคันใหญ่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 หนูตัวเล็ก บ้านหลังใหญ่ ดอกไม้ดอกเล็ก หอคอยอันใหญ่ ลูกเจี๊ยบตัวเล็ก เล็กเล็กเล็ก แต่ต้นไม้มันใหญ่ ใหญ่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 และไข่มันเล็ก เล็ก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 รถเมล์คันใหญ่ ใหญ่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 เล็ก เล็กกว่า เล็กที่สุด เจ้าหนู ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุด บ้าน เล็ก เล็กกว่า เล็กที่สุด ดอกไม้ ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุด หอคอย
เรื่องขนาด
ขนาดนะคะก็คือการเปรียบเทียบของสองสิ่งนะคะที่มีขนาดแตกต่างกัน วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักขนาดสั้น ขนาดยาว ขนาดเล็กและขนาดใหญ่กันค่ะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดู เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ คุณครูก็มีไม้บรรทัดกับดินสอ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าไม้บรรทัดกับดินสอของสิ่งไหนที่มีขนาดยาวกว่า ใช่แล้วค่ะ ไม้บรรทัดมีขนาดยาวกว่าดินสอ และดินสอก็มีขนาดสั้นกว่าไม้บรรทัดค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เด็กๆลองสังเกตลูกบอลนะคะ ลูกที่หนึ่งและลูกที่สอง ลูกไหนที่มีขนาดเล็กกว่า และลูกไหนที่มีขนาดใหญ่กว่า ถูกต้องแล้วค่ะ ลูกบอลลูกที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าลูกบอลลูกที่สองค่ะ คุณครูมีตุ๊กตาอยู่สองตัว เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าตุ๊กตาตัวที่หนึ่งหรือตุ๊กตาตัวที่สองที่มีขนาดเล็กกว่ากัน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตุ๊กตาตัวที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าตุ๊กตาตัวที่สอง ตัวอย่างต่อไปเด็กๆลองช่วยคุณครูสังเกตดูสิคะ ว่าของขวัญกล่องที่หนึ่งและของขวัญกล่องที่สอง กล่องไหนที่มีขนาดใหญ่กว่ากัน ถูกต้องค่ะ ของขวัญกล่องที่หนึ่งมีขนาดใหญ่กว่าของขวัญกล่องที่สอง เรื่อง รูปร่าง ต่อไปเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างนะคะ รูปร่างหมายถึงโครงสร้างของคน สัตว์ สิ่งของ และพืชนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับรูปร่างสูง เตี้ย อ้วน และผอมค่ะ ตัวอย่างนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าสุนัขและแมว สัตว์ชนิดไหนที่ตัวอ้วนกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ สุนัขมีรูปร่างอ้วนกว่าแมว ซึ่งแมวมีรูปร่างผอมกว่าสุนัขค่ะ ตัวอย่างต่อไปเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าผู้ชายหมายเลขหนึ่งและผู้ชายหมายเลขสอง หมายเลขไหนที่มีรูปร่างสูงกว่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ผู้ชายหมายเลขหนึ่งมีรูปร่างสูงกว่าผู้ชายหมายเลขสอง ส่วนผู้ชายหมายเลขสองก็มีรูปร่างเตี้ยกว่าผู้ชายหมายเลขหนึ่ง อ่า ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ จากที่สังเกตต้นไม้ต้นที่หนึ่งและต้นที่สอง เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้หมายเลขหนึ่งมีขนาดที่สูงกว่าต้นไม้หมายเลขสอง มีรูปร่างเป็นยังไงคะ เตี้ยกว่าหมายเลขหนึ่ง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมเกี่ยวกับขนาดและรูปร่างนะคะ มาให้เด็กๆเล่น เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ยีราฟและม้าลาย สัตว์ชนิดใดที่มีรูปร่างสูงกว่า คำตอบก็คือ ยีราฟค่ะ คำถามข้อที่สองนะคะ ระหว่างช้างกับกระต่าย สัตว์ชนิดใดที่มีรูปร่างอ้วนกว่า เฉลยนะคะ คำตอบก็คือ ช้างค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ คำถามมีอยู่ว่า หมูกับลิง สัตว์ชนิดใดที่มีรูปร่างผอมกว่ากันค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำตอบนะคะก็คือลิงผอมกว่าหมูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับขนาดและรูปร่างไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบขนาดรูปร่างดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันเปิดเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ